เก้าอี้ว่างวางทิ้งที่ริมซอย มีลมลอยพัดผ่านเมื่อยามหนาว เคยนั่งรอเคยนั่งคิดเคยปวดร้าว แต่ใครเล่าที่นั่งยาวไม่เคยลุก สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ฟังฝากหูฝากใจไว้กับรายการสะท้อนกรรมยามเช้าวันนี้เรื่องเล่ามีชื่อว่าเก้าอี้ตัวสุดท้าย เก้าอี้ไม้กับเงาในอดีต เสียงฝีเท้าเหยียบลงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบเป็นจังหวะ อาไทยเดินเอื่อยๆมายังเก้าอี้ไม้เก่าหน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยเล็กๆชานเมือง หลายปีที่เขาไม่ได้กลับมาเยี่ยมถิ่นนี้ และวันนี้ดูเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่มันนำพาให้เขากลับมา บ้านหลังนี้คือบ้านแม่ของเขา แม่ที่เขาทอดทิ้งไปเมื่อ10 ปีก่อน อาไทยเคยเป็นหนุ่มที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เมื่อเขาเรียนจบจากเทคนิคเขาไม่ยอมกลับบ้านมาดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง อ้างว่าไม่มีอนาคตในเมืองเล็กๆนี้ เลือกที่จะหอบผ้าหนีไปทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ ใช้ชีวิตเสพติดเตเพกินเหล้าเที่ยวกลางคืน เข้าหาบริษัทด้วยการใช้เส้น ใช้เงินใต้โต๊ะ และโกงเพื่อนร่วมงานหลายคนโดยไม่มีความสำนึกเขาเชื่อว่าในโลกนี้ความสำเร็จวัดกันที่ความฉลาดและคนดีคือคนที่โง่รอความเมตตาจากโชคชะตาและนี่คือเสียงโทรศัพท์สุดท้ายที่แม่ได้ยินจากปากลูกชายของเขาแม่อยู่ได้เหรอไม่ต้องห่วงหรอกผมส่งเงินให้แล้วไงจะให้ผมกลับไปเลี้ยงอีกเหรอผมไม่ว่างจริงๆนั่นคือคำพูดสุดท้ายที่แม่ได้ยินจากปากลูกชายในโทรศัพท์หลังจากนั้นไม่นานแม่เขาก็ตายเงียบๆอยู่บนเตียง โดยมีเพียงเพื่อนบ้านที่มาเจอศพหลังได้กลิ่นเหม็นโชยมาหลายวันข่าวยังไม่ถึงไอ้ไทย เขาเปลี่ยนเบอร์บ่อยและไม่เคยรับสายใครจากบ้านเก่าอีกเลย เมื่อชีวิตในเมืองเริ่มไม่เป็นไปดังฝัน ไทยโดนฟ้องล้มละลาย โดนขับไล่ออกจากห้องเช่า และไม่มีใครต้อนรับเขาตัดสินใจกลับมาบ้านเก่าหวังจะมาเริ่มต้นใหม่หวังว่าหากแม่ยังอยู่อย่างน้อยจะมีข้าวร้อนๆไว้สักมื้อรอเขาแต่นอกจากเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งกับเสียงลมไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อนบ้านบอกข่าวร้ายช้าไป10 ปี ไทยน้ำตาตกมือสั่นเท้าสั่นเมื่อรู้ว่าแม้ในวินาทีสุดท้าย แม่ก็ยังเฝ้ารอลูกชายกลับมา ไทยพยายามหางานก็ไม่มีใครรับ คนรู้จักเก่าก็ไม่อยากข้องด้วย ไม่อยากยุ่ง เขาเคยเหยียบย่ำใครไว้มากมาย และในวันนี้เหมือนคำสาปทั้งหมดย้อนกลับมา วันหนึ่ง เขาได้งานเป็นภารโรงที่โรงพยาบาลเล็กๆในอำเภอหนึ่ง ด้วยแรงความเมตตาของหัวหน้าฝ่าย ที่เห็นว่าเขาน่าสงสาร ไทยเริ่มทำงานเงียบๆ เก็บกวาด ล้างห้องน้ำ ซักเสื้อผ้าให้คนป่วยด้วยใจที่สำนึกผิด แต่ยิ่งทำดียิ่งเจอเหตุการณ์แปลกๆ ไทยเริ่มเห็นเงาผู้หญิงแก่ๆ คนหนึ่งเดินไปเดินมาในโรงพยาบาลช่วงดึก บางคืนเขาเห็นนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ริมหน้าต่าง หญิงชราคนนั้นหน้าคล้ายแม่เขาอย่างประหลาด เขาเริ่มฝันเห็นเหตุการณ์ในอดีต แม่เขาไอแห้งๆอยู่บนเตียง ใช้มือสั่นๆหยิบโทรศัพท์ หวังจะโทรหาลูกชาย สุดท้ายโทรศัพท์ก็ตกพื้น และทุกครั้งที่เขาตื่น เขาจะพบดินเปื้อนเท้าอยู่ที่พื้นห้อง ทั้งที่เขาจำได้ว่าล้างไว้แล้วก่อนที่จะเข้านอน ทุกเช้าเก้าอี้ไม้ริมหน้าต่างจะมีรอยเปื้อนน้ำตาเสมอ คืนหนึ่ง ไทยตัดสินใจนั่งอยู่ที่เก้าอี้นั้นทั้งคืน รอดูว่าเธอจะมาเมื่อไหร่ จนตี 3หญิงชราคนเดิมเดินมานั่งข้างเขาไม่พูดอะไร แค่น้ำตาไหลเงียบๆ แม่ ใช่แม่ไหม ผมผิด ผมขอโทษ ผมรู้แล้วว่าผมเห็นแก่ตัวขนาดไหน ไทยร้องไห้ สารภาพบาปทุกอย่าง หญิงชราลูบหัวเขาเบาๆ แล้วก็ยิ้ม ก่อนจะลุกเดินหายไปในแสงไฟที่เย็นยะเยือกของทางโรงพยาบาล วันนั้นไทยไม่ได้เจอเธออีกเลย แต่เขาก็ยังนั่งทำความสะอาดเก้าอี้ตัวนั้นทุกวัน เผื่อว่าสักวันแม่จะกลับมานั่งอีกครั้ง การกระทำคือเงาเงียบที่ตามตัวเราเสมอ เมื่อใดที่เราพัดใครออกจากใจเรา วันหนึ่งเงานั้นจะย้อนกลับมา ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อให้เราได้เจอผลลัพธ์ของการกระทำอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันจนจบ หากฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจ นั่นคือโอกาสที่ใจเราเปิดรับความเปลี่ยนแปลง ขอให้เช้านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการมีสติ คิดดี พูดดี ทำดี และขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีความสุขทั้งกายและใจ เจริญในทุกทาง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ